เป็น 7 2 บวก 6 เป็น
เว้ามั่วไป
8 3 บวก 5 3 บวก 5 เป็น 3 บวก 5 บวก 5 ไม่มีใจนะ เพิ่มอีก 3 3 แล้วก็ 5 แล้วก็ 7 8 ก็ 8 นะครับ ส่วน 4 บวก 2 ก็ได้ 6 เองครับ 7 บวก 1 ได้ 8 ไงครับ 6 บวก 4 ก็ได้ 8 ไงครับ ได้ 10 ไงครับ ได้ 10 ไงครับ ส่วน 5 บวก 10 นะครับ 5 5 10 นะครับ 8 8 10 นะครับ 5 7 9 ลบ 2 เหลือ 7 5 ลบ 6 เหลือ 6 ลบ 5 เหลือ 1 9 ลบ 6 เหลือ 3 8 7 ลบ 8 ลบ 7 เหลือ 1 5 ลบ 4 เหลือ 1 ได้ 7 ลบ 2 เหลือ 5 5 ลบ 4 เหลือ 1 6 ลบ 3 เหลือ 3 แม่น่ะอย่ามา 8 ลบ 5 เหลือ 8 ลบ 5 เหลือ 3 9 ลบ 7 เหลือ 3 23 ดิ